สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะคลิปนี้แม่กำนันสิพามาชำต้นไม้มงคลโบราณที่หายากเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าหายาก เด้เพราะว่ากับบ่ใครมีเนาะ สิ่งใดที่ มีหน่อยก็ถือว่าเป็นหายากเนาะค่ะ อันนี้ก็คือต้นยอพระกลิ่นเนาะค่ะ ต้นยอดอกยอ บาง ก็อาจสิมีหลากหลายชื่อตามที่พื้นถิ่นเพิ่นสิเอิ้นเนาะแต่ ของแม่กำนัน ของตาของยายแม่กำนันเพิ่นเอิ้นยอพระกลิ่นนะคะ ยอพระกลิ่น ลักษณะเขาก็เป็นแบบนี้เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใส่ในพิธีมงคลต่างๆเนาะ ที่แม่กำนันใส่เป็นประจำก็คือ ใส่บูชาใส่ตอนที่เฮา เอาเขาขึ้นเล่าเนาะค่ะ <laughs> เอาเขาขึ้นเล่า ก็จะมี ใบคูณใบย่อเอาต้นยอพระกลิ่นเนี่ยละแม่กำนันใส่ต้นยอพระกลิ่นมีใบคูณใบย่อมี ใบต้นเพิ่นเอิ้นต้นเกล็ดลินเนาะบ้านแม่กำนันเอิ้นต้นเกล็ดลิน เอามา เอาไว้เล่าเนาะ เอาไว้เทิงเล่าตอนเอาเขาขึ้นเล่าเนาะค่ะเพิ่นก็มีวิธีของคนโบราณเนาะ อันนี้วิธีการชำต้นยอพระกลิ่นนี่เป็นไม้อวบน้ำเด้อค่ะ สามารถที่สิปักชำได้นะการขยายพันธุ์เขาสามารถที่สิปักชำได้ เขากะ เป็นดอกปีละเทือเนาะค่ะ เป็นดอกปีละเทือ เป็นกสิประมาณแบบว่าถ้าบุญเดือน3จังซี่เนาะเฮาสิได้ใส่ดอกเขา ใส่ดอกเขาจังไปไหว้พระธาตุจังซี่เนาะไหว้พระธาตุก็ได้ใส่ดอกยอพระกลิ่นสิมีดอกสี เป็นพวงสีเหลืองแล้วก็สิทนนะคะดอกก็สิทนต้นกระทนเนาะต้นกระทนนี่ ปลูกง่ายบ่ได้ ถึงแม้ว่าเฮาสิ ยังบ่ทันได้ชำณมื้อนี้ที่เฮาตัดมา เขาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็อยู่ได้แบบนี้ อันนี้คือต้นยอพระกลิ่นเนาะค่ะก็สิชำเนาะ เฮาก็เลือกกิ่งตัดกิ่งมาชำได้ทั้งยอดชำได้ทั้งขอเนาะค่ะ เฮาก็ตัดออกก่อนเนาะค่ะต้น ตัดออก แล้วก็ทาปูนแดงเด้อค่ะเด้อ ทาปูนแดง ทาปูนแดงไว้ก่อนเนาะแม่กำนันสิเฮ็ดให้เบิ่งเพราะเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่า นี่ ทาปูนแดงไว้ ค่ะ รอให้แห้งเนาะ เป็นแผลที่เฮา ตัดออกเฮาก็ ทาเขาไว้จักหน่อยเนาะกันเชื้อโรคเชื้อราเนาะปูนแดง นะคะ สามารถที่จะชำแบบนี้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งวัสดุที่เฮาสิชำกันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่กำนันใส่อันนี้เด้อ ใบก้ามปูเด้อค่ะเด้อ ใบก้ามปู นี่ใบก้ามปูที่เขาหล่นลงจากต้นเนาะค่ะเนี่ย ไปเก็บมาเลยค่ะ ผู้ใดมีต้นใบก้ามปู หรือว่าสิเห็นหมู่บ้านใดที่มีอยู่ตามถนนหนทางเนาะ ถ้าบ่มีวัสดุปลูก โอ้ยเฮาสิเอาอีหยังเนาะปลูกจังสิลงไปเลยเด้อค่ะเด้อใต้ <laughs> ถ้าว่าบ่ได้อยู่ในป่าดอกว่า <laughs> ลงไปแล้วก็ไปเบิ่งเนาะค่ะใต้ต้นเขา เขาก็จะร่วงหล่นลงมาแล้วไปเก็บตรงที่เขาที่มักเป็นใบเก่าแล้วเนาะเป็นใบเก่าแล้ว ถ้าเป็นใบใหม่ๆหล่นใหม่ๆเฮาก็มาหมักซะก่อนเนาะค่ะ อันนี้เขาก็หมัก แล้วก็พอเฮากวาดไปแล้ว เขาก็จะมีดินพร้อมด้วยค่ะ นี่ดินก็จะได้มา แบบนี้เนาะ แม่กำนันเก็บมาแล้ว แม่กำนันก็เอาใส่ตะกร้า ห่างๆเอามาร่อนนะคะเนาะเอามาห่อนสะก่อนเอามาร่อนออกสะก่อนแล้วก็ได้ละเอียดขึ้นแบบนี้แล้วก็สิเอามาชำยอพระกลิ่นเลยเด้อค่ะ อันนี้แม่กำนันก็สิชำเลยค่ะ ก็สิชำใส่ กระถาง6 นิ้วเนาะค่ะเนาะ นี่ แม่กำนันก็สิชำปกติก็จะมี การที่เฮาสิชำต้นไม้หรือสิปลูกต้นไม้ เฮาก็จะมี มะพร้าวสับ <laughs> มะพร้าวสับมาห้องก้นเนาะค่ะเนาะหรือว่าโฟมก็ได้เนาะมาห้องก้นกระถางเนาะค่ะแต่ ถามว่าบ่มีได้บ่ชำได้บ่ได้ค่ะแม่กำนันก็บ่มีเนาะบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะคือเฮาก็ปรับให้เฮาสะดวกสบายที่สุดบ่แม่นว่าโอ้ยบ่มีบักพร้าวสับเฮ็ดจั่งใดเนาะจะค่อยสิมีแนวห้องก้นกระถางเฮาจั่งใดสิได้ชำใหม่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ปลูกใหม่ บ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะบ่มีเฮาก็บ่ทันได้ชำณตอนที่เฮามีเฮาค่อยเอามาห้องเนาะ สามารถสิปลูกได้เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็วัสดุปลูกก็ตามที่เฮามีถ้าบ่มีใบก้ามปูอีหลี ก็ใส่มีใบไผ่ใบบักขามหรือใบไม้แห้งต่างๆเฮาก็สามารถที่สิ ใส่ได้คือกันเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอา ลงกระถางส่ำนี้ก่อนเนาะไว้ครึ่งหนึ่งก่อน ว่าตัวนี้ก็แห้งกามพอดีเนาะ เฮาก็เอามาใส่ลองเบิ่ง ว่า นี่ค่ะถ้าหากว่ารู้สึกว่าเขายาวไปเฮาก็ตัดออกก็ได้เด้อค่ะเด้อ ตัดเนี่ย เฮาสามารถตัดออกก็ได้แล้วก็คอที่เฮาตัดออกเฮาก็ไปชำอีกก็ได้เนาะ แต่อันนี้แม่กำนันบ่ตัดเด้อค่ะเด้อ <laughs> จะ ปลูกเลยเนาะค่ะ กดให้แน่นเด้อค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ นี่ ชำไว้ ตอนเฮาชำนี่เฮาก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังหรอกค่ะ เฮาก็ชำซื่อๆนี่ล่ะ เฮาชำซื่อๆ ว่า เฮาสิชำใส่แก้วกาแฟใส่ๆหรือว่าใส่ขวดน้ำก่อนก็ได้ แต่อันนี้แม่กำนันชำใส่กระถางเลยเนาะ นี่อันใดเฮาก็เฮ็ดสามารถที่สิเฮ็ดได้คือกันเนาะค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะเบิ่งระบบรากเขาก็ คือชำใส่ วัสดุชำที่ใสๆ อันนี้กดแน่นๆเลยค่ะ กดแน่นๆเลย นี่กดแน่นๆเลย นี่เนาะค่ะเนาะ ต้นที่สอง อันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ว่าการปลูกต้นไม้ การขยายพันธุ์ต้นไม้ ก็เอาตามที่เฮา ถนัดตามที่เฮามีเลยเนาะสำหรับวัสดุปลูก มีอันใดก็ใส่อันนั้นเนาะค่ะ อันนี้ ต้นนี้ตำไปเฮาก็ นี่ใส่แบบนี้เนาะค่ะ กดแน่นๆเนาะค่ะสำหรับต้นยอพระกินกะ ผู้เพิ่นบ่มี แม่กำนันก็มีแบ่งปันเด้อค่ะเด้อแม่กำนันก็มีแบ่งปันถ้าหากว่าอยากจะได้สนใจเนาะค่ะเนาะสนใจก็ ทัก ไลน์แม่กำนันมาเลยเนาะค่ะบ่แพงดอกค่ะแม่กำนันแบ่งปันในราคามิตรภาพเนาะ ต้นส่ำนี้กะ จัก ถ้าเขาติดแล้วเนาะถ้าเขาติดแล้วแล้วก็งามแล้วสวยแล้ว นะคะ กะ แม่กำนันแบ่งปันในราคา59 บาทด้วยค่ะเด้อ59 บาท แต่เขาต้องติดแล้วก็สวยก่อนเนาะ ต้นไม้ทุกต้นที่ออกไปจากแม่กำนันต้องสวยก่อนเนาะค่ะ <laughs> ต้อง ติดแล้วก็งามแล้วเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ ส่ำนี้เนาะค่ะหลังจากนั้นเนาะ เฮาก็เอาไป รดน้ำเนาะค่ะรดน้ำน้ำที่รดเราก็สามารถที่สิใส่น้ำยาเร่งรากน้ำก็ได้เนาะใส่บีวันผสม น้ำแล้วก็เอามาราดรดเนาะเอามาหดน้ำยาเร่งรากหรือว่าเฮาสิเฮ็ดเอาก็ได้เนาะค่ะเฮ็ดน้ำยาเร่งราก จังใส่กะปิละลายน้ำจังซี่เนาะ ก็หลายสูตรเนาะค่ะแล้วก็เอามา ราดรดเอามาหดเนาะค่ะเนาะ ได้คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือแล้วๆเนาะค่ะเฮาก็กดไว้แน่นๆแล้วเฮาก็เอาตั้งไว้ในโฮมซะก่อนจัก 2-3 มื้อเนาะค่ะจังค่อยเอามา ตั้งไว้ที่แดดรำไรเนาะค่ะต้นใต้ ร่มไม้น้ำ ที่มีแสงแดดรำไรเนาะค่ะบ่ต้องเอามาตากแดด จัดแดดร้อยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้เอาไว้ในโฮมซะก่อนค่ะ จัก 2-3 มื้อแล้วก็ เอามาหรือว่า หรือว่าเฮาสิเอาใส่ตู้อบนำบอนสีก็ได้เด้อค่ะ สามารถที่สิเฮ็ดได้คือกันเอาใส่ตู้อบนำบอนสีก็ได้ หรือสิเอาถุงมาอบก็ได้ หรือสิตั้งไว้ซื่อๆก็ได้เนาะค่ะก็อาจสิโดนแหน่จักหน่อยแต่เขาก็ติดเนาะค่ะเนาะเขาก็ติดค่ะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันกะมาแบ่งปันบอกวิธีการชำต้นไม้มงคลโบราณนะคะต้นยอพระกลิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะว่า อาการขยายพันธุ์ก็สามารถที่สิเฮ็ดได้หลายอย่างชำแบบนี้ก็ได้ชำยอดก็ได้ชำขอก็ได้หรือแม้แต่แยกนอก็ได้นอเขาก็มีหลายเนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันกลับไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ